และผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับเชิญเลยครับมาเลยครับ ยินดีกับทุกรางวัลจริงๆครับ มาเลยครับผม เชิญครับข้างหลังยังมีอยู่ไหมครับเชิญเลยครับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราผู้สนับสนุนนะครับกิจกรรมของเราตลอดทั้งวันในวันนี้ที่เริ่มต้นขึ้นมาครับ เชิญครับ ยินดีด้วยนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับศิลปินทุกท่านครับ
อ่า โอ้เทิร์นเลยครับ
ซ้อนไหล่กันหน่อยซ้อนไหล่กันหน่อยวันนี้มากันครับข้างจริงๆ
เอาละฮะสบายสบายเนี่ยถือถ้วยรางวัลมาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขึ้นมาถ่ายภาพกับทีมผู้บริหารของเราได้เลยนะครับมาเลยมาเลยเป็นภาพแห่งความประทับใจเลยนะฮะนี่นะครับโอ้โห หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะฮะกับงานประกาศรางวัลเลยนะฮะคุณตั้มครับ
ครับ ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยฮะยินดีกับทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมผมเชื่อเลยครับว่าปีหน้านะฮะทุกคนจะต้องรอลุ้นรางวัลกันอย่างแน่นอนครับรอติดตามครับว่าใครจะคว้ารางวัลอะไรไปบ้างกับ Kazz Award ในปีหน้านั่นคือ สองพันสิบแปด นะครับแต่ปีนี้ต้องมาร่วมแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินดารานักแสดงทุกท่านหน่อยครับ สุดยอด
เอาละเดี๋ยวเราจะเก็บภาพความประทับใจพร้อมกันนะครับเตรียมตัวนับถอยหลังนะฮะเอานะฮะเตรียมตัวนะฮะทีมงานครับ เตรียมตัวนะอ่ะ
และนี่คือ Kazz Award สองพันสิบเจ็ด ครับผม
ปรบมือหน่อย
โอ้ ย ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับขอบคุณศิลปินดารานักแสดงทุกท่านครับนักร้องที่สละเวลามาร่วมงานและรับรางวัลในวันนี้รวมทั้งผู้ที่มาร่วมงานทุกทุกท่านครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับทุกท่านด้วยเช่นกันครับ ฝากไว้ด้วยครับ Cash Kid ครับ Cash Kid Magazine ครับเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนกรกฎาคมนี้นะครับมาพร้อมกับ Cash Magazine เลยครับ
เอานะครับอย่าเพิ่งไปนะฮะตอนนี้นะฮะดูชั้นสองนะฮะมีช่างภาพของเรานะครับโบกไม้โบกมืออยู่ด้านบนนะฮะเอานะฮะจะถ่ายแบบ bomber กันเลยทีเดียวนะครับเอานะฮะมองกล้องนะครับอ่าหนึ่งสองสาม Kazz Award เย้ โอเค ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ขนมปังเลอแบงครับผม
ขอบคุณด้วยนะฮะเพชรบิวตี้เจมครับ
ซูดิตเลเบอร์นะครับผม
ขอบคุณด้วยนะฮะเครื่องสำอางชิเนเต้ครับ
ขอบคุณด้วยครับโทรศัพท์มือถือ Oppo ครับ
เสื้อผ้าเด็กนะครับแบรนด์บาร์บี้ครับ
เสื้อผ้าเด็กแบรนด์ Pro Frank ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าเด็กนะฮะแบรนด์กาเซโบครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม Gold Hair ครับ
กระเป๋า Bring Bring Sister
เสื้อผ้าเด็กแบรนด์ลาลูน
เสื้อผ้าเด็กแบรนด์ลาฟาเบลครับ
น้ำดื่มสิงห์ครับ
สายการบินแอร์เอเชีย
เครื่องนอน Sleep Pills
เปเปอร์ลันช์
นาฬิกาเลวอสครับ
แว่นตาดีเวอร์แบรนด์
สบู่มาดามหิงครับ
รองเท้าพูม่า
เครื่องสำอางยูซา
จอ แอล อี ดี จาก Only Studio
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพวิสาฟริงครับ
อ่ารัศภูมิคลินิก
โดนัทคิสปี้ครีม
ร้านอาหารโยชิโนยา
โออิชิเดลิเวอรี่ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามครับ
เครื่องสำอาง Lady Blossom
ชานมเวอร์กา
ขอบคุณช่างผมจากมาร์คทาวิน
และเครื่องแต่งกายนะครับจากเดมเบอร์และแฟนคลับทุกๆคนขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เสียงมา โอ้โห เรียบร้อยนะครับแหมขอบคุณมากนะครับ และเจอกับการประกาศผลรางวัลนะฮะได้ใหม่ในปีหน้า ขอให้ศิลปินดาราทุกท่านนะครับทำผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านบนเวทีของเราด้วยนะครับ
เอานะฮะวันนี้หมดเวลาของต้นซ่านะครับ แล้วก็พี่ตั้นแล้วนะฮะ เอานะฮะ
เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับสื่อมวลชนท่านไหนที่อยากจะถ่ายรูปต่อก็เรียนเชิญเลยนะครับแล้ววันนี้ครับทั้งหมดนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดคำใดผิดไปทำให้ท่านไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะครับเพียงแค่ว่าอยากให้ทุกท่านนะครับสนุกสนานไปกับกิจกรรมของเราต้องขอขอบคุณครับแฟนคลับทุกคนครับแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านที่อยู่ร่วมงานของเราครับตั้งแต่แถลงข่าว Cash Kids และรวมมาถึงกับ Kazz Award สองพันสิบเจ็ด นะครับวันนี้
เอาละฮะ หมดเวลาแล้วครับ
ครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ